เรื่องย่อละครเลือดรักทรนง จะเลือดดีเลือดชั่วหรือเลือดใดๆ ถ้าตั้งใจจะเป็นคนดีทำดี ก็จะทรนงได้ว่าตนคือคนดีเลือดดี ในขณะที่พุดกรองกำลังลำบากกับการเบ่งคลอดลูกณโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ด้านนอกตำรวจกำลังล้อมจับเสือกาด เสือร้ายจอมโหด สามีของพุดกรองนั่นเอง และในที่สุดเสือกาดก็ถูกตำรวจจับตัวได้ ในจังหวะที่พุดกรองคลอดลูกออกมาสำเร็จเป็นลูกสาว เสือกาดไม่มีโอกาสที่จะลาเมียหรือเห็นหน้าลูกแม้แต่น้อย แต่นั่นก็เป็นไปตามความตั้งใจของพุดกรอง เพราะพุดกรองคือคนที่วางแผน ส่งสารไปบอกตำรวจให้มาจับเสือกาดในวันที่เธอคลอดลูก และเมื่อเสือกาดถูกจับแล้ว พุดกรองก็ตั้งใจทิ้งลูกน้อยที่เพิ่งคลอดไว้กับนางกุเลา พี่สาวของเสือกาด พุดกรองเกลียดเสือกาด หลอกเธอว่าร่ำรวยจนหลงเชื่อ ทิ้งสามีเก่าและลูกมาอยู่ด้วย แต่เมื่อเสือกาดไม่ได้รวยอย่างที่หวัง และเธอยังตั้งท้องกับเสือกาดโดยไม่ได้ต้องการ เธอจึงคิดตีจากและกำจัดเสือกาด และทิ้งลูกน้อยอย่างไม่ใยดี หญิงงามที่มีจิตใจโหดเหี้ยม โลภโมโทสันอย่างพุดกรอง จะไม่ยอมให้ชีวิตต้องตรากตรำอยู่กับความจนแน่นอน เธอตั้งใจมั่นว่าเธอต้องมีชีวิตที่สุขสบาย เป็นคุณนายให้ได้ และเธอก็ได้นำพาชีวิตตัวเองไปพบสิ่งที่ตั้งใจไว้ เธอจึงเดินทางไปพบนางละมุด ญาติสาวที่เป็นบ่าวในคฤหาสน์นารายณ์ ณ คฤหาสน์นารายณ์ คุณพระสารเลิศพานิช คหบดีไม้ผู้มีจิตใจเมตตาอารี ตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิตไป พระสารก็มอบหมายให้แม่นิ่ม ญาติของภรรยาเป็นแม่นม คอยดูแลรามราชภักดีเลิศพานิช บุตรชายคนเดียวเป็นอย่างดี ส่วนตัวคุณพระสารเมื่อได้พบเจอกับพุดกรอง ที่ทำว่ามาเยี่ยมนางละมุดบ่าวในบ้าน นางพุดกรองพยายามปั้นเสน่ห์ต่างๆ ให้คุณพระติดใจหลงไหล จนต้องขอแต่งงานตามแผนที่พุดกรองตั้งใจไว้ ข่าวการแต่งงานใหม่ของนางพุดกรอง รู้ถึงหูของเสือกาดที่ติดคุกอยู่ เสือกาดถึงกับคลั่งแค้น จนต้องพยายามแหกคุกออกมา หวังจะดูน้ำหน้าหญิงคนชั่วที่ทิ้งลูก และวางแผนให้เขาต้องติดคุกอยู่หลายปี เสือกาดออกมาหานางกุเลาและรับกฐิน ลูกน้อยสายเลือดโจรผู้อาภัพ ต้องถูกเลี้ยงดูแบบตกระกำลำบาก อดอดอยากอยากไม่ได้รับการอบรม จึงมีนิสัยคล้ายเด็กผู้ชาย และดื้ออย่างมหาวายร้าย พูดจาหยาบคายทุกคำ เสือกาดมารับตัวกฐินเพื่อตามหาพุดกรองที่เมืองกรุง พุดกรองเมื่อแต่งงานอย่างสุขสบายเป็นคุณนาย และได้นางละมุดเป็นต้นห้อง เรียกได้ว่านายว่าขี้ข้าพลอยในทุกเรื่อง แม้ว่าทุกคนจำต้องยอมรับคุณนายคนใหม่ แต่รามก็ไม่ได้ยอมรับในตัวพุดกรอง วันหนึ่ง พุดกรองจำใจต้องพาสร้อยสน ลูกสาวคนแรกให้มาอยู่ด้วย เนื่องจากสามีคนแรกตาย และญาติของนายสนสามีคนแรก ก็พาสร้อยสนมาทิ้งไว้ที่หน้าคฤหาสน์นารายณ์ คุณพระสารเองก็ยินดีที่จะเลี้ยงดูสร้อยสนด้วยความเมตตา รามเกลียดตัวพุดกรองจนรังเกียจมาถึงสร้อยสน ผู้ไม่รู้อิโนอิเน ความเกลียดชังของรามแสดงออกมาอย่างที่คุณพระห้ามไม่ได้ แต่แม่นมของรามคือแม่นิ่มจะคอยสอนเด็กชายให้มีใจกว้างๆ เป็นสุภาพบุรุษ ยอมรับในความสุขของบิดา และเอื้อเฟื้อทุกคนที่ต่ำต้อยกว่า แม่นิ่มเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม จึงดูแลและปกป้องคนในบ้านด้วยใจเมตตา แม่นิ่มมีต้นห้องชื่อจันที่คอยช่วยเป็นหูเป็นตา เมื่อพุดกรองถูกรามเกลียดมากๆ นางจึงเกลียดตอบด้วย และคิดแค้นหาทางแกล้งรามและแม่นิ่มอยู่เสมอ เมื่อเสือกาดเดินทางมาถึงคฤหาสน์นารายณ์ เขาอ้างว่าเป็นพี่ชายมาหาพุดกรอง นางจันหวังดีจึงนำความไปบอกพุดกรองต่อหน้าคุณพระ ทำให้พุดกรองออกมาพบ แต่พุดกรองก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบว่าคนที่มาคือเสือกาดและกระถิน พุดกรองไม่ยอมรับคนทั้งสอง และยังขับไล่เหมือนหมูเหมือนหมา แม้ว่ากระถินจะเข้าไปหาและกอดตัวพุดกรองไว้ นางกลับสะบัดและถมน้ำลายใส่ ทำให้เสือกาดแค้นใจเข้าตบตีร่างกายกระถิน เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ในสายตาของรามที่แอบดูอยู่ เมื่อคุณพระสารออกมาเห็นเหตุการณ์ เสือกาดก็เข้าทำร้ายคุณพระ นายทศทนายความประจำตระกูลเข้าช่วยจะยิงตัวเสือกาด เสือกาดตกน้ำหายไป กระถินตกใจร่ำร้องหาพ่อให้เป็นที่น่าเวทนานัก คุณพระสอบถามความจริงทั้งหมด แต่นางพุดกรองไม่ยอมรับ รามจึงออกมาเปิดเผยความจริงต่อหน้าคุณพระสาร คุณพระรู้สึกเวทนาสงสารกฐินน้อยผู้อาภัพ ที่แม่ไม่ใยดี จึงออกปากสั่งให้พุดกรองรับกฐินไว้ในอุปการะของคฤหาสน์นารายณ์ด้วย แล้วคุณพระจึงจะให้อภัยพุดกรองดังเดิม พุดกรองผูกใจเจ็บราม และรอเวลาที่จะชิงสมบัติทุกอย่างของรามให้ได้ กระถินถูกพุดกรองรังเกียจเดียดฉัน จนแม่นิ่มอดเวทนาไม่ได้ จึงรับเป็นผู้ดูแลขัดเกลากฐินเอง กระถินจากเด็กทโมนให้กลายเป็นเด็กที่มีมารยาทและเฉลียวฉลาด เธอรักแม่นิ่มมากราวกับเป็นแม่แท้ๆ เพราะเธอไม่มีใครในโลกให้รักอีกแล้ว แม่นิ่มสงสารที่กฐินมักจะถูกแม่แท้ๆ และนางละมุดเองก็ชอบด่าว่าเป็นเลือดโจร แม่นิ่มสั่งสอนให้กฐินได้คิดและเอาดีให้ได้ ว่าจะเลือดดีเลือดชั่วหรือเลือดใดๆ ถ้าตั้งใจจะเป็นคนดีทำดี ก็จะทรนงได้ว่าตนคือคนดีเลือดดี ซึ่งกฐินจดจำไว้เสมอ รามเห็นใจกฐินที่ถูกพุดกรองปฏิเสธ เขาจึงเอ็นดูและให้ความสนิทสนมกับกฐิน จนสร้อยสนน้อยใจเสมอ เพราะรามแสดงความรังเกียจสร้อยสน จนเธอเข้าหน้าเขาไม่ติด ความรู้สึกของรามที่มีต่อกฐิน ค่อยๆพัฒนาและผูกพันอย่างที่รามเองก็ไม่รู้ตัว ขณะเดียวกันสองพี่น้องราชนิกูลบ้านใกล้เคียง หม่อมเจ้าบรรบริวัตร ปานปรี และหม่อมเจ้าบัวบูชาปานปรี ก็ไปมาหาสู่กับคฤหาสน์นารายณ์ตลอด โดยที่ท่านบันเอ็นดูกฐิน ให้ความสนิทสนมด้วย และยินดีที่จะอุปการะกฐิน ถ้าหากไม่มีใครต้องการ ทำให้รามหึงหวงไม่ค่อยพอใจ พุดกรองเองอยากให้ท่านชายบันคบหากับสร้อยสนก็ต้องผิดหวัง พุดกรองเริ่มเบื่อคุณพระที่แก่ขึ้นทุกวัน เธอจึงแอบลักลอบได้เสียกับนายทศที่หนุ่มแน่นเข้าขากับเธอได้มากกว่า กระถินเริ่มโตเป็นสาวน้อยสดใสเรียนเก่ง ในขณะที่สร้อยสนเป็นเด็กหัวช้า จนต้องเรียนซ้ำชั้นกับกฐิน และมักจะทำอะไรไม่ได้ดังใจพุดกรอง ความฉลาดเฉลียวของกฐินเป็นที่ถูกใจคุณพระ คุณพระจึงให้กฐินมาคอยอ่านหนังสือให้คุณพระที่เจ็บๆออดๆฟัง พุดกรองเริ่มระแวง เพราะกฐินนั้นพอเริ่มเป็นสาวก็สวยคมสมส่วน เธอกลัวว่ากฐินจะประจบเอาใจคุณพระจนเธอหมดความหมาย ส่วนรามนั้นความรู้สึกของเขาได้พัฒนาจนเป็นความรัก ความผูกพันต่อสาวน้อยกฐินอย่างจริงจัง คุณพระส่งรามไปเรียนต่อที่เมืองนอก ตามที่พุดกรองคาดและหวังไว้ คุณพระให้กฐินเป็นผู้เขียนจดหมายโต้ตอบกับรามแทนเขา โดยแอบหวังให้รามกับกฐินได้รักใคร่ชอบพอกัน กฐินไม่อยากถูกยัดเยียดให้ราม เธอถูกให้เขียนจดหมายให้เขาตามหน้าที่ ส่วนรามก็รู้สึกสนุกที่ได้เขียนจดหมายโต้ตอบกับหญิงสาวที่ตนแอบรัก ในระหว่างที่รามเริ่มถูกใจกฐินสร้อยสนก็แอบชอบพอกับนิธิหลานของนายทศ ที่ทศส่งเสียให้เรียนหมอ เพราะนิธิจะมาดูแลและติวหนังสือให้สร้อยสน สร้อยสนแอบเห็นความสัมพันธ์ชู้สาวของทศและพุดกรอง เธอไม่สบายใจต่อการกระทำของแม่ จึงขอร้องให้แม่เลิกพฤติกรรมแบบนี้ แต่กลับถูกพุดกรองตบตีด่าว่า และจับได้ว่าสร้อยสนแอบรักกับนิธิ พุดกรองไม่พอใจ เพราะต้องการให้สร้อยสนได้กับราม เธอโกรธมาก ขอให้ทศไล่นิธิออกไปจากชีวิตสร้อยสน กระถินได้แอบรู้เรื่องราวทั้งหมด ทั้งพุดกรองกับทศ สร้อยสนกับนิธิ เธอรู้สึกเป็นห่วงสร้อยสน และในขณะเดียวกันก็ผิดหวัง และสงสารคุณพระสารมากที่ถูกพุดกรองสวมเขา แต่เธอก็ไม่กล้าที่จะเปิดโปงแม่แท้ๆของเธอได้ลงคอ รามกลับมาเยี่ยมบ้าน คราวนี้เขาได้แสดงออกชัดเจนว่าชอบกฐิน ส่วนกฐินก็ยังไม่กล้าพอที่จะยอมรับ และไม่อยากให้ถูกจับคู่ง่ายๆ รามจึงเข้าใจผิด คิดว่ากฐินมีใจให้กับท่านชายบัน ทั้งคู่จึงกระเงากระงอดกันอยู่เสมอ ปาริชาติหรือปูเป้ ลูกสาวพลตรีค้าม นายทหารใหญ่ถูกใจราม ตั้งแต่ที่พบกันบนเรือนตอนเดินทางกลับไทย ปาริชาติพยายามหาทางรู้จักราม และรุกด้วยการมาหารามถึงที่บ้าน สร้างความไม่พอใจให้กับพุดกรอง เพราะคิดว่าปาริชาติจะมาเป็นเสี้ยนหนามของสร้อยสน และเมื่อปาริชาติรู้ความจริง ว่าพุดกรองเป็นเพียงแม่เลี้ยงของราม ก็ไม่ให้ความเคารพ ปาริชาติวางท่ากลางใส่ทุกคน และกฐินเองก็ไม่พอใจที่ปาริชาติก้าวร้าวต่อพุดกรอง กฐินออกโรงปกป้องพุดกรองจนมีเรื่องกับปาริชาติ จนรามต้องออกมาห้ามปราม และให้กฐินขอโทษต่อแขกผู้มาเยือน กฐินแอบน้อยใจที่รามตำหนิตัวเอง จนในที่สุดเธอก็รู้ตัวเองว่าเธอหลงรักรามนั่นเอง และยิ่งกฐินรู้ใจตัวเอง เธอก็ยิ่งหนีหัวใจของตัว ทำตัวออกห่างจากรามให้มาก เพราะคิดว่ารามกำลังชอบพอกับปาริชาติ และรามก็พยายามหาโอกาสอธิบาย และปรับความเข้าใจกับกฐิน โดยมีแม่นิ่มเป็นตัวกลาง ที่รามพยายามมาปรึกษาเรื่องราวของหัวใจเสมอ รามต้องกลับไปเรียนต่อที่เมืองนอก โดยที่ระหว่างนั้นร่างกายของคุณพระสารทรุดหนักลงทุกวัน รามสัญญาต่อคุณพระว่าจะรีบเรียนให้จบและกลับมาดูแลกิจการแทนคุณพระโดยเร็ววัน รามฝากให้กฐินดูแลคุณพระผู้เป็นพ่อแทนเขา เพราะเขาไม่ไว้ใจใครนอกจากแม่นิ่มและกฐินเท่านั้น กฐินรีบรับปากว่าจะดูแลคุณพระและปกป้องคุณพระเท่าชีวิตของตัวเองที่มี กฐินแอบจับได้ว่าพุดกลองร่วมกับทนายคดโกงเงินในบัญชีของบริษัท และยังวางแผนจะแอบขโมยพินัยกรรมที่คุณพระทำขึ้นและปลอมแปลงขึ้นใหม่ เนื่องจากคุณพระต้องการยกสมบัติให้รามในฐานะทายาท ส่วนของพุดกลอง คุณพระกลับมอบให้กฐินดูแล กฐินตัดสินใจพูดห้ามปรามพุดกลอง แต่กลับถูกพุดกลองด่าทอและตบตี กระถินยอมให้พุดกลองตี เธอบอกว่าต่อให้พุดกลองตีเธอให้ตายไปต่อหน้า เธอก็จะไม่ยอมให้พุดกลองทำร้ายและโกงผู้มีพระคุณอย่างคุณพระสาร กระถินถูกพุดกลองตบตีจนเจ็บไปทั้งตัว สร้อยสนทนไม่ได้สงสารกฐิน กระถินขอร้องสร้อยสนว่าต้องไม่ยอมให้พุดกลองเนรคุณต่อผู้ชุบเลี้ยงให้ชีวิตมาเช่นคุณพระ สร้อยสนรับปาก เมื่อรามกลับไปศึกษาต่อ คราวนี้ปาริชาติใช้เล่ห์มารยาความเป็นผู้หญิง รามเสียท่าพลาดพลั้งมีความสัมพันธ์กับปาริชาติ จนปาริชาติถือโอกาสย้ายเข้ามาอยู่กับราม ให้รามรับผิดชอบ ปาริชาติจับได้ว่ารามกับกฐินเขียนจดหมายหากันตลอด เธอจึงเก็บจดหมายทั้งหมดของกฐินไว้ และแอบส่งรูปของเธอกับรามกลับไปให้กฐิน เพื่อแสดงตัวว่าเป็นคนรักของราม กฐินเจ็บปวดมากเมื่อรู้ว่ารามคบกับปาริชาติไปแล้ว และเมื่อพุดกลองรอวันให้คุณพระสารตายไปเองไม่ไหว เธอจึงวางแผนวางยาคุณพระด้วยความร่วมมือของทศและละมุด คุณพระถูกวางยาจนร่างกายทรุดหนัก กระถินเริ่มเอะใจ เธอตามสืบจนพบว่าละมุดใส่ยาในอาหาร และกฐินเองที่เป็นคนป้อนอาหารให้คุณพระกับมือ เธอพยายามจะพาคุณพระไปรักษา แต่สายไปเสียแล้ว ก่อนที่คุณพระจะเสียชีวิต เขาขอร้องให้กฐินแต่งงานกับราม กระถินอึดอัดใจแต่ไม่กล้าขัด จึงรับปากตามที่คุณพระต้องการ รามได้รับข่าวร้ายการตายของคุณพระสารผู้เป็นบิดา เขารีบเดินทางกลับมาทันที หลังจากงานศพคุณพระผ่านไป สร้อยสนร่วมมือกับกฐินในการไม่ยอมรับพุดกลองและทศที่ทำการโกงได้สำเร็จ สร้อยสนแอบดูพินัยกรรมที่ทศทำขึ้นใหม่ เพื่อจะได้ใช้หักหลังพุดกลอง โดยในพินัยกรรมระบุว่าให้รามแต่งงานกับลูกสาวของพุดกลองจนมีทายาทถึงจะมีสิทธิ์ในสมบัติคนละครึ่งกับพุดกลอง แต่หากรามไม่ยอมแต่งงานจะถือว่าสละสมบัติทั้งหมดให้พุดกลองแต่เพียงผู้เดียว รามโกรธจัดเรื่องพินัยกรรม เพราะพุดกลองบอกว่ารามต้องแต่งงานกับสร้อยสน แต่สร้อยสนวางแผนหักหลังพุดกลอง โดยให้กฐินเข้าพิธีแต่งงานแทนตัวเอง รามจำใจคิดว่าต้องแต่งงานกับสร้อยสน เพราะต้องรักษาคฤหาสน์ที่เป็นของแม่เอาไว้ รามพลานโกรธกฐิน เพราะคิดว่ากฐินรู้เห็นเป็นใจกับพุดกลอง และรามไม่รู้ว่ากฐินเองก็โกรธเรื่องปาริชาติ เธอกับรามมีปากเสียงกัน จนในที่สุดกฐินรู้ว่ารามไม่น่าจะรู้เห็นเรื่องจดหมายของเธอที่เขียนไป และรูปที่ปาริชาติส่งกลับมา ในงานแต่งงาน กฐินมาปรากฏตัวในฐานะเจ้าสาวแทนสร้อยสนที่หายตัวไป กฐินประกาศต่อหน้าแขกเหรื่อที่มางาน ว่าตัวเองเป็นลูกสาวคนหนึ่งของพุดกลองเช่นกัน ทำให้พุดกลองไม่พอใจ ที่รามได้ทั้งการแก้เผ็ดพุดกลอง และได้แต่งงานกับกฐินตามความต้องการอยู่แล้ว รามจึงประกาศยืนยันแต่งงานกับกฐินด้วยความเต็มใจ หลังจากพิธีแต่งงาน รามพยายามคาดคั้นกฐินเรื่องพินัยกรรม แต่กฐินไม่ยอมบอก ปล่อยให้ทุกอย่างเลยตามเลย เพราะเป็นสิ่งที่คุณพระสารได้เคยขอร้องเอาไว้อยู่แล้ว รามจึงมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ว่ากฐินมีบางอย่างที่เป็นความลับ และไม่ยอมบอกต่อเขา รามได้ทียกให้กฐินเป็นคุณหญิงของบ้าน เพื่อลดบทบาทของพุดกลอง สร้อยสนแกล้งโกหกว่าเธอถูกกฐินจับขังตัวเอาไว้ พุดกลองเจ็บใจที่ถูกซ้อนแผนแย่งชิงอำนาจไป เธอจึงสั่งให้ทศหาทางกำจัดรามไปให้ได้ เพื่อที่สุดท้ายเธอจะได้แย่งสมบัติจากกฐินมาเป็นของเธอ กฐินละอายที่ใช้วิธีชุบมือเปิบเข้ามาเป็นภรรยาของราม ด้วยเหตุนี้เธอจึงพยายามเลี่ยงด้วยการเป็นภรรยาแต่เพียงในนาม แต่ไม่ยอมเข้าหอกับราม ตรงกันข้ามกับรามที่ต้องการจะแต่งงานอยู่กินกับกฐินจริงๆ เพราะเขารู้สึกว่ากฐินมีเรื่องอะไรบางอย่างปกปิดไว้ และเขาเชื่อถ้าได้เป็นคนคนเดียวกันแล้ว เขาจะปรามกฐินได้อยู่หมัด และกฐินจะไม่กล้ามีความลับกับเขาอีก จันกับแม่นิ่มพยายามจะปรามพยศให้กฐินยอมย้ายไปอยู่ห้องเดียวกับราม กฐินทำหน้าที่ภรรยาดูแลรามแบบตะขิดตะขวงใจ รามอยากให้กฐินยอมเป็นภรรยาของเขาด้วยความเต็มใจ กระถินเอาแต่เขินอายและไว้ตัว จนกระทั่งเธอนึกได้ว่านายทศและพุดกลองอาจจะวางแผนเก็บรามอีกคน กระถินจึงยอมที่จะย้ายไปอยู่ห้องข้างๆราม เพื่อจะได้ปกป้องเขาได้อย่างใกล้ชิด รามแอบดีใจ เพราะคิดว่ากระถินยอมใจอ่อนให้เขาแล้ว แต่เขาก็รอเวลาให้เธอยินยอมพร้อมใจ รามถือโอกาสพากระถินไปฮันนีมูนที่หัวหิน ทศคิดจะใช้โอกาสนี้เก็บรามเสีย เพื่อไม่ให้มีคนสงสัย ที่หัวหิน รามกับกระถินต้องพักอยู่ห้องเดียวกัน กระถินยอมเป็นของรามด้วยความเต็มใจ โดยมีแม่นิ่มและจันคอยลุ้นอยู่ทุกขณะจิต ขณะที่ทั้งคู่กำลังดื่มด่ำกับห้วงรักในระหว่างฮันนีมูน ความรักของรามและกระถินกำลังจะไปด้วยดี แต่ปาริชาติก็ตามมาอาละวาดอีก ถือสิทธิ์ว่าเป็นภรรยาของรามอีกคน รามขอตัดขาดกับปาริชาติ ทำให้พลโทคล้ามพ่อของปาริชาติบีบบังคับทางการค้า ทำให้รามจนตรอกไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร ไหนจะเรื่องของพุดกลองและทศที่พยายามจะวางแผนฆ่ารามและกฐินเพื่อเอาสมบัติ เรื่องราวความรักของรามและกฐินจะลงเอยอย่างไร ติดตามชมได้ในละครเลือดรักทรนง ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:15 น.ทางไทยทีวีสีช่อง 3